ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะไปทำบุญ
ทำบุญ
ทำบุญที่ไหนคะ ทำบุญไหว้พระใช่ไหมลูก เรากำลังจะไปทำบุญหนุนอาบาสอยู่ข้างหลังกับคุณย่า เห็นไหม
ไปทำบุญครับ
ไปทำบุญกัน นะครับ ตอนนี้คุณปู่ไปให้อาหารเป็ดอยู่ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม เอาละครับ ออกเดินทางนะครับ วันนี้เราจะไปทำบุญกันที่ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ นี่ ฟ้าใสอยู่ข้างหน้ากับคุณแม่นะครับ นี่นั่งเบาะส่วนตัวมีคาร์ซีทด้วยนะครับ โอเคเดินทางกัน นี่นะครับ ทางมาสวนนะครับ
จะได้แต่ที่แปลงนี้แต่ก่อนเขาขายไร่ละ 300,000
เหลือนิดเดียวก็จะเชื่อมกันแล้วนะครับ นี่
แมน
ประมาณสัก100 เมตรนี่แหละนะครับ
ธนาคาร แต่เดี๋ยวนี้เขาไร่ละล้าน เสียชีวิต
Wheel on the bus go beep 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 beep.
ไป
The wheel on the bus go beep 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 all through the town. ฟ้าสวยไหมก้อนเมฆสวยไหมลูก
คือเมฆมันดูในกล้องป๊าป๊าดูในกล้องกับป๊าป๊า
ย่ามาใส่บาตรไหมย่า
เมฆ
อยากวะอยากมาบอ ถึงแล้วครับ วัดพระบาทภูพานคำนี่เขากำลังเตรียมงานวันออกพรรษานะครับเนี่ย
โอ้
โอ้สวยเลย
ปิดปิดปิด ปิดปิด
มาถึงแล้วนะครับ วัดพระบาทภูพานคำกำลังจะลงไปสักการะนะครับ พระใหญ่ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ
เสียทรงแล้วลูก
เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนลงรถกันก่อนนี่โอ้ นี่นะครับ ขี่รถขึ้นมาได้เลยนะครับ จนถึงองค์พระเลย หรือถ้าใคร แข็งแรงนะครับก็
ไปแล้ว
เดินขึ้นบันไดขึ้นมาได้นะครับ ประมาณ1,000 กว่าขั้นนะครับ สำหรับคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพอดี วันนี้เรามากันทั้งครอบครัวเลยนะครับ นี่ นะครับ โอ้ มาถึงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันข้างล่าง นี่พาปู่มาไหว้พระ นะครับ เสียงดังเสียงดังเสียงดัง สาธุ นี่ ฮัลโหล วันนี้ฟ้าใสมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์มาเที่ยวแพด้วย เห็นไหมกำลังเดินทางไปที่แพหาคุณปู่คุณย่า นี่มานอนแพน้องนุช เดี๋ยวฟ้าใสจะไปเล่นน้ำป๋อมแปม คุณแม่เมารถแล้ว ไหนคุณแม่โบกมือหน่อย <laughs> ใส่เล่นน้ำแปมไหม
เห็นไหม
เล่นน้ำแปมๆเลย กำลังเดินไปหาคุณปู่คุณย่านะคะ ฮัลโหล ไหนไปกล้องหน่อย
บายกล้องก่อน บายกล้อง บายกล้องกับป้าเนี่ย
ครับเสร็จแล้วนะครับ one day trip วันนี้เที่ยว
ใช่
วัดพระบาท
ปลาตัวใหญ่
ภูพันคำแล้วก็บางแสนสองนะครับ วันนี้อิ่มหนำสำราญ ฟ้าใสเล่นน้ำสนุกเลยฟ้าใสเล่นน้ำสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
หนูค่ะ
สนุกค่ะมาอีกไหมคะ มาอีกไหมลูก
ค่ะ
มาอีกค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายกล้องค่ะ
บ๊ายบายกล้องบาย บาย
ใช้
ใส่บ๊ายบายด้วยจุ๊บ ใส่บ๊ายบายกล้อง จุ๊บ